สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบกับบอยบึงกาฬนะครับผมคนที่สนใจในการเล่นพิณนะครับการคลิปนี้นะครับเป็น EP แรกที่บอยถ่ายขึ้นมานะครับสำหรับคนมือใหม่นะครับผมที่อยากจะหาเล่นพิณเลยบ่ฮู้จักเลยว่าเล่นยังไงนะครับมันมีอย่างแน่เนาะเป็นยังไงแน่เดี๋ยวกดติดตามกันด้วยได้เลยครับเดี๋ยวบอยสิมาสอนกันนะครับหลายๆคลิปเลยเด้อมื้อนี้ก็สิมาเบื้องต้น basic ในการเล่นพิณกันซะก่อนนะครับผมพิณอันนี้ลักษณะเป็นพิณนะครับจะมีทั้งหมดนะครับ3สายนะครับผมมีทั้งหมด3สายสายหนึ่งก็คือสายข้างล่างสุดนะครับสายหนึ่งสิมีเสียงว่าเป็นเสียงมีนะครับผม ตั้งสายซะก่อนนะครับผู้ใดมีพิณแล้วก็ผู้ใดยังไม่มีก็ซื้อก่อนนะมันก่อนมาเรียนนะครับผู้ใดมีแล้วตั้งสายตามบอร์ดได้เลยครับมี อันนี้คือสายหนึ่งนะครับสายมีนะครับผม ต่อมาครับผมสายสองนะครับ ลา ลาสายเปล่านะครับ ลานะครับ สายสุดท้ายนะครับผมจะเป็นสาย3นะครับมีเสียงว่าสายมีคือกันครับสีคือเสียงหนึ่งแต่เป็นมีต่ำครับ มี โอเคนะครับ ตั้งสายให้มันได้คือบ่อยกันครับโดมีลามี มีลามี มีลามีสิเนาะ โอเค พอตั้งสายได้แล้วนะครับผมต่อมาเดี๋ยวเรามาฝึกวิธีการดีดนะครับปิกใส่ปีกอ่อนๆนะครับคงบ่อยกับเป็นสมัยตะกี้ก็สิตัดบัตรเติมเงินเนาะสมัยตะกี้บ่มีปิก <laughs> ตอนนี้ก็หาซื้อได้นะครับเราจะเป็นปิกกีตาร์ก็ได้เนาะแล้วก็หรือว่าที่เป็นบัตรแข็งๆอย่างเขาเอามาตัดเป็นปิกได้นะครับอ่อนๆแน่บ่แข็งหลายนะครับ มา step ที่1นะครับผมลองดูดีดเส้น ลากับมีนะครับ ลามีลามี ลามีดีดลงซื่อครับมือบ่ต้องกดอย่างเนาะปล่อยมือก่อนนะครับผม ลามีลามี บ่ให้ไปถึงเส้น3พอ เล่นดูครับผมดีดอยู่บนมือก็ได้ลามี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  ดีดไปเรื่อยๆนะครับผมลามีลามีไปเนาะถ้าได้แล้วคล่องแล้วนะครับผมถัดมาเป็นลามีมีลา ลามีมีลา ลงลงขึ้นขึ้น ลงลงขึ้นขึ้น ลามีมีลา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  ลงลงลงขึ้น ลามีมีลาลามีมีลา เห็นมันได้ครับลามีมีลานะครับ ลาลาลามีมีลาต่อเนื่องกันครับลามีมีลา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  นะครับถ้าได้3สเต็ปนี้แล้วเวลาเฮาสิไปประยุกต์เป็น ลายหรือว่าเส้นหยังมันสิง่ายแล้วครับผมลองลามีมีลาลา เห็นแล้วครับ ลองฝึกเบื้องต้นซะก่อนนะครับผมลามีลามีลามีมีลาลามีมีลาบันนี้ก็สะบัดนะครับ เบิ่งใกล้ๆครับ ลาลามีมีลาลามีมีลาลามีมีลาลา ยากวะครับผม ฝึก3ขั้นตอนนี้ได้ซะก่อนนะครับผมเดี๋ยว ถ้าได้แล้วเดี๋ยวบอยจีอัดคลิปใหม่นะครับเพื่อจะสอนวิธีการดีดพิณในอีกระดับหนึ่งนะครับอันนี้คือเบสิกเบื้องต้นนะครับตั้งสายให้มันได้เนาะตั้งสายให้ได้แล้วหัดดีดให้มัน คล่องกับเส้นนะครับผมว่าเส้น2เส้น1เส้น2เส้น1ซะก่อนเส้น3ปล่อยไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ อันดับ3ก็คือว่าข้อมือนะครับหัดข้อมือในการสะบัดปีกนะครับสำหรับมื้อนี้กับบอยคอล่ากันไปก่อนนะครับผู้ใดที่อยากจะหัดเล่นพิณก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OHOBOY ไว้นะครับผมเดี๋ยวบอยสิมาสอนเทคนิคการเล่นพิณแบบสไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นนะฮะดูจาก หน้าตาแล้ว <laughs> เป็นพิณแนวประยุกต์นะครับผมอนุรักษ์เสียงพิณเสียงแคนของเฮาไว้นะครับผมอย่าให้สืบหายไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับและขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม